สวัสดีครับ กินมัสมั่นครับ
ครับ
กินอะไรก่อนดี อืมกินซุปก่อน <laughs> เหมือนซีอิ๊วเลย
<laughs> ซีอิ๊วอะไร
แล้วมันมีซีอิ๊วข้างใน
มัสมั่นไม่มี <laughs> ไม่ไม่มีมัสมั่นลูกไม่มีซีอิ๊วครับผมอันนั้นมัน oil น้ำมัน
อ๋อน้ำมัน
มันน้ำมันจากเครื่องแกงอ่ะของมัสมั่น
อร่อยที่สุดข้าวกว่าอันไหนอีก
อร่อยที่สุดแล้วนะ ไม่เผ็ดเผ็ดไหมครับ
เผ็ดแค่นิดเดียว
ไม่กินนิดเดียว
ไม่เผ็ดเยอะๆครับ
อ่ะยังกินข้าวเหลืองของโปรดน้องใจข้าวคลุกคลุกผงกะหรี่
กุ๊บปงกะตี อืมอยากลองอันเนี้ย
ว้าว อืมหนูชอบมันนั้นอยู่แล้วหนูกินหนูกินข้าวคลุกผงคลุกผงกะหรี่บ่อยๆแต่
กับอันเนี้ย
อ่าแต่แกงมัสมั่นหนูเพิ่งกินครั้งแรกแซ่บบ่
เพิ่งจะกินกันนั้นเหรอ
ใช่มัสมั่น beef มัสมั่น
อร่อยมากเลย
beef โห
อยากกินข้าวกับอันนั้นอีกมาก
โอ้ยอันนี้วิธีกินของหนูนะ
อืมวิธีก่อนน้องใจ
ล้านลามากของถูกใจล้านลามาก
อยากจะให้พ่อกับน้องใจชิมอันนี้มากเลย
พ่อยัง daddy ยังไม่กลับพ่อยังไม่กลับจากที่ทำงาน
อืม พูดทำงานที่ไหนมาม่า
อ๋อเทนนิสมั้งใช่ปะ
เดนิสันไม่รู้นะ
ไม่รู้ มาม่าลืมเขาบอกอยู่นะ
แค่ว่าเขา ทำที่เดนิสัน
ใจ ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหล่นกับลูก
ดู อร่อยมาก
ครับ
อืมครับ อร่อยมากที่สุดเลยครับ
อืม
Can't stop eating this.
โอ้โห เบาๆลูกมันช้อนเข้าไปในฟันเสียงดัง เก่งมาก
มันเป็นอันนี้ที่แต่ครับ
อร่อยเนาะ
อืม นักที่ลองอันนี้
โอ้มีความสุขมากเลยทำมัสมั่นเนื้อแล้วคุณลูกชาย ชอบมากปกติน้องใจกินทาน ข้าวคลุกผงกะหรี่อยู่แล้ว มาม่าทำให้กินบ่อยๆแต่วันนี้มาม่าทำมัสมั่น เนื้อมัสมั่นบีฟ ให้น้องใจกินกับข้าวคลุกผงกะหรี่น้องใจชอบมาก เกลี้ยง
ต้องลอง potato แบบนี้กับอันนี้มัสมั่นกับข้าวผงกะหรี่
มัน ครับ ครับมันนะฮะอันนั้นมัน ข้าวผงกะหรี่
หืม ไม่ใช่ข้าวผงกะหรี่หรอครับ
ข้าวคลุกมาม่าไม่ได้มาม่าเอาข้าวลงไปผัดนะกระเทียมแล้วก็โรยอ่า
กินแคชยูนัท
ผงเอาเลยลูกแล้วก็โรยผงกะหรี่นะของไทยเนี่ยแหละมาม่าชอบของไทยมากกว่า
ก็กินนะ
เสียบอ
อร่อยกว่าหัวใจอีก
อร่อยกับหัวใจโอ้โหปากหวาน
มาม่าเอามัสมั่นอีกให้น้องจีได้ไหมครับ
อู้หูตู้หูขอเบิ้ลขอเบิ้ล
อืม
<laughs> ตู้หูโอเคเดี๋ยวแม่ไปตักให้ ตู้หู ขอมัสมั่นเพิ่มค่ะคุณ ไม่เผ็ดเลยเหรอลูก
ไม่ครับ